ก็เจ็บปวดที่สุดคือการเป็นหนี้นี่แหละ การที่เราคนมาทวงหนี้เราหรือธนาคารมาทวงหนี้มันเจ็บปวดนะ ถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายเลยค่ะ ดิฉันดรธันรวีศรีสุพนัฒนากูลค่ะ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะ ที่บ้านครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวย ทางบ้านเนี่ยก็คือหนึ่งค้าขายสองข้าราชการครูกับตำรวจเยอะที่สุดตระกูลเรา พ่อแม่ปลูกฝังว่าให้เรียนเก่งๆนะลูกจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ที่บ้านมีครูกับตำรวจแต่เป็นหนี้หมดเลย หลังบ้านคือเป็นหนี้คือเอาเงินอนาคตมาใช้อะ ถ้าเราโตขึ้นเนี่ยเราจะไม่ทำอาชีพราชการ แต่เราจะทำธุรกิจ หลังจากนั้นก็พอดีมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก็เลยมาเปิดบริษัทกับเพื่อนเป็นหุ้นส่วนกันทำส่งออกค่ะ ช่วงปีสองปีแรกก็ดีค่ะ แต่ทีนี้มีปัญหาในเรื่องของระบบที่เราควบคุมไม่ได้ มีหนี้มาก้อนหนึ่งแล้วก็มีการทุจริตในบริษัท ซึ่งตรงนี้เราควบคุมไม่ได้เนาะ แล้วเราก็เจ็บปวดที่สุดคือการเป็นหนี้นี่แหละ เพราะเราเป็นด้วยตัวเองปุ๊บเรารู้สึกว่าการที่เราคนมาทวงหนี้เราหรือธนาคารมาทวงหนี้มันเจ็บปวดนะแล้วเราไม่มีเงินที่จะไปใช้หนี้แล้วเราก็กู้ใครไม่ได้ด้วยเพราะว่านี่คือเครดิตเสียทั้งๆที่เราไม่ได้ทำเจ็บปวดนะคะน้ำตาตกในเลยนะ ความรู้สึกจริงๆก็คืออยากฆ่าตัวตายทำไมทั้งผิดพลาดขนาดนี้ แล้วไม่ไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกทางบ้านไม่กล้าบอกพ่อไม่กล้าบอกแม่ไม่ไม่กล้าบอกใครสักคนว่าเราเป็นหนี้แต่เราต้องรับสภาพเป็นหนี้อ่ะแล้วต้องใช้หนี้แต่หน้าต้องยิ้มตลอดที่บอกเลยว่าณชั่วโมงนั้นที่สิ่งที่เราได้สัมผัสก็คือเรื่องถ้าเราไม่มีธรรมะถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม วันนั้นเราคงจะเสียชีวิต มันจะฆ่าตัวตายจริงๆแหละตอนนั้นก็เลยไปปฏิบัติธรรมมันก็ได้ปัญญาได้สติขึ้นมาก็มองที่ลูกมองที่พ่อแม่ ก็เลยทำให้เรากลับมาเป็นเราวันนี้คือที่แข็งแรงตอนนั้นเราอ่อนแอมากจนถึงขนาดว่าเราจะไปต่อดีไหมหรือว่าเราจะไปจากโลกนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เจอประสบการณ์ไม่ดีหลายหลายรอบมากแล้วก็มาทำเครือข่ายพี่ก็แบบเจอผู้นำอะ ทำร้ายเราก็คือทีมเราโตมากเลยนะแต่ทีเนี้ยอยู่มาวันหนึ่ง มันหายไปทั้งสายเลย ถ้าเราเป็นเขานะวันนั้นเราจะไม่ทำกับเราแบบนี้ก็เราก็เลยย้ายออกมา เชื่อไหมว่าพี่ไม่ทำเครือข่ายมาห้าปีนะพี่ทำซิงเกิลเป็นเจ้าของแบรนด์เองเลย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ทำสถานีวิทยุนะเหมือนลักษณะเอาสินค้าไปวางก่อนให้เขาช่วยเราขายอะไรอย่างเงี้ยสถานีวิทยุก็ก็โกงเรา
ฟรีทุกรายการนะคะ
พอเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่เคลียร์เราบางเจ้าเป็นล้านบางเจ้าหลายล้านมันทำให้รู้สึกว่าทำไมคนมันไม่ค่อยมีความซื่อสัตย์เราเราเลยบอกว่าเราจะทำยังไงดีกับธุรกิจต่อไป
ทนเวลาที่ฝนพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่
แต่พอมาเจอบริษัทนี้ มันใช่เลยนะคะ มีระบบดีจริงนะคะทำให้ผู้นำนะคะเติบโตได้จริงสำคัญก็คือเราสามารถส่งต่อระบบได้จริง เรามองว่าบริษัทนี้แหละจะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ณ วันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ยังเชื่อมั่นว่าบริษัทนี้จะทำให้คนไทยในประเทศไทยเนี้ยไปยืนบนบนเวทีโลกได้ ก็ประทับใจนะคะท่านประธานวรเศรษฐ์สว่างทรัพย์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ได้เจอในเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของ vision นะคะที่มองกันไกลนะคะมีระบบที่ดีที่ตอบโจทย์นะคะทำให้คนจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือมือเก่านะคะสามารถที่จะมาประสบความสำเร็จได้ที่นี่อย่างแน่นอนมั่นใจมากๆค่ะ ทุกท่านที่ดูอยู่ณขณะนี้นะคะถ้าสมมุติว่ามองหาธุรกิจที่จะทำให้ทุกท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะที่นี่สามารถที่จะฝากอนาคตไว้ได้นะคะผิดหวังที่ไหนไม่สำคัญนะคะแต่มาเอาคืนที่นี่ค่ะ